สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะน้องปันนะคะก็จะ มาขอพูดเรื่อง Tower of Hell นะคะ ก็คือซึ่งตอนนั้นนะคะน้องปันนะคะ ก็คือกำลังเล่น Tower of Hell อยู่นะคะ แล้วก็คืออยู่ดีๆมันก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอมาให้ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย ก็คือว่าอยู่ๆดีๆ ตัวมันก็หายเหลือแต่ไอ้ข้างหลังที่ว่ามันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์อะค่ะทุกคน มันเหมือนเป็นมีแต่เอฟเฟกต์ข้างหลังสีฟ้าอันนี้คือน้องปันไม่ได้ซูมนะคะทุกคน อันนี้ก็คือคือว่ามันเป็นอะไรน้องปันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันโดนเกม bug หรือว่าน้องปันจะโดนแบนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไรน้องปันก็คือไม่รู้นะคะทุกคน อือฮึแล้วก็มีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ ก็คือซึ่งว่า มันเหมือนมันไม่มีเอฟเฟกต์ด้านหลังเลย คือตัวมันหายไปทั้งตัวเลย นะคะ ก็คือขึ้นภาพก็คือขึ้นวิดีโอมาให้เลยนะคะทุกคน แล้วก็คือ น้องปันไม่ได้ซูมด้วยนะคะทุกคนน้องปันไม่ได้ซูมเข้านะอันนี้คือพูดจริง ๆ นะ แล้วก็ แล้วก็น้องมันแล้วก็คือน้องปันรู้สึกว่ามันไม่ให้ขยับไป ตรง เป็น มันเหมือนมันไม่ให้ มันเหมือนไม่ให้เราแบบว่าไปขึ้นบันไดให้เราเล่นนะคะ แล้วเหมือนพยายามจะดันห้าม เข้าว่าห้ามไปตรงนั้นนะคะ คือก็คืออยู่ๆดีๆน้องปันก็สามารถเดินลอยได้เลยอะ่ะ คือน้องปันไม่รู้นะแล้วคือน้องปันไม่เห็นตัวนะของน้องมันปันเลย แล้วก็คือมันไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย คือน้องปันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องปันโดนแบนหรือว่าโดนโดนเกม bug หรือว่าเกี่ยวกับ เกมที่ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะคะ น้องปันก็ไม่รู้นะ ส่วนใครที่ว่าชอบเล่นแบบ แบบ Tower Tower of Hell นะคะ บ่อยๆนะคะ ก็คือใครเป็นแบบน้องมันปันใครเคยเป็นแบบน้องก็คือใครเคยเป็นแบบน้องปันนะคะ ก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องปันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คือน้องปันก็คือเล่นมาสักพักหนึ่งได้สักพักหนึ่งแล้วแหละค่ะ แต่ก็คือน้องปันไม่รู้จริง ๆนะคะ เพราะว่าน้องปันแบบว่า แบบว่าไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวน้องปันเลยนะคะ ก็คือเคยเห็นแต่ของคนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพของ map หน้า map นะคะ นี่อันนี้ก็คือขึ้นภาพไปเลยนะคะ เผื่อใครก็ไม่รู้จักนะคะก็คือเออนั่นแต่น้องมันปันเล่นทุกวันนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือน้องปันแค่มาบอกเฉยๆนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะคะว่ามันเกิดจากอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ